ฟังเด้อฟังเด้อ
ฟังฟังฟัง
สิเว้าให้ฟัง
บ่ฟังเขย่าโลด
เอา
โอ้ย
ฟังฟังสิเว้าให้ฟัง
ติงหาไปก่อน
เต็งห้าโอ้สอง
ลองสามก่อน
พอเอานี้ก่อน เสิร์ฟเสิร์ฟ
ใช่กระดาษทิชชู่
หนาว
หนาวเสิร์ฟ27แล้ว
เย็นยังหนาวเลย
อ่ะ
คือจังสิออกต่ำนี่เด้อเนาะ
อ่ะ
เอาเบิ่งบัดนี้
ไปใส่ เอาตัวนี้สิ
สองสามห้า
นานหา
น่า
สามโอ้ย
มาแล้วถูกเบิดเลย
มันจะลงหา 32อยู่ปะ
นี่ห้าสามสี่ห้าเนาะ
3 4 5 20ใบ
ดึงดึงดึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อ้าวโปรโมชั่น
แกเขย่า
สิบห้า
พี่เอกบอกว่า
รอบแรกมันชอบออก 532 52
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ 20,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขยัน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ไม่กินแล้วน้ำเปล่า
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป20,000
ขอบคุณจ้า
เต็งห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เอาเงินเจมาเอาเงิน
มาเบิดดิ
สองต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไปมาค่ะพานเอาเงินตาแรกให้มันไอ้เพกเราเปิดปู
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ได้
10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10 ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะ30,000เต็งสาม
10ใบ โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ได้เกือบแสนอยู่ด้วยนี่ สองสามหกใบ
หกใบ หนึ่งสอง สี่ห้าหก แปดเก้าสิบ ไป
ขอบคุณครับ
ต้องหลายหลายๆใช่ไหมวะ
ยังบ่ถือก็เสียหลายคือเก่าตัว
เออ บาทหนึ่ง เราจะแจกเราตาเดียวทำนั่นเลย
ไหนจะกิน ไปหาเอา
อืมมันอันที่หกอัน11นั่นละ อันที่หกอัน11นั่นละ5 4 2 15
นาทีสอง
บ่มี
เอามาติดตามเบิด ที่เหลือมาพาปาก หนึ่งสองสามสี่ มาพาปาก
อืม ผ้าบากเต็งดำ
หกสี่เอียว11ได้แต่เต็งหก
หกสี่เอียว
กี่ไรโพดจะมือไหมหาที่เยอะกับบ่ได้เนาะ
เต็งหก10ใบ
โอ้ย
อืม
เต็งหก ติดถุงมา สองอันไปนอนสองคืนมาสองอัน เขาโรงแรม อืม อืมเอาอะไรไหม
เดี๋ยว
เอาดิ
มาก็ได้
เอามาสี่ห้าหกมา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ของเจ๊เก้าใบตามเอวเก้าใบ
สี่ห้าหกมา อืม
โอเค
เอาแค่นั้นปะ
อืม อืม
ห้าสี่เอี
หาสี่เดียว
หาสี่เอียว
ยว
เรียบร้อย
19ใบ ได้แต่4 5 6
อืม
นี่เออ
ไม่รู้ไม่ถูกเลยเลย
เต็งห้าของใคร เต็งห้าของเจ๊เหรอ
อืม
ได้5 4 เอียว
เต็งห้า
ป้าเจ๊สี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งห้า หนึ่งสองสาม
8 9 2 9 9 27
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หกใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าสี่
เจ๊เก่าใบบ่
หนึ่งสองสาม
19 ใบ
สี่ห้าหก
เจ๊เก้าใบ
ของเจ๊เบิดบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12
ของเจ้ามีบ่ มีไหม
สามสี่สิบห้าสิบหก
ไม่หรอกลงต่ำสอง
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ของเพิ่น10 ใบอยู่นำข่อยของเจ๊เก้าใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เหรอจำไม่ได้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าไป
เอาไปเสียเสียเสียหก
เสียหก20ใบ
19 9 2 18
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เหลืออีก
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เอาไป
แปด เป็น3เป็น 8 เป็น 40 เอาไป
อ่ะอันนี้ตามเอว 30
เอานี่เป็น40
มีหกใบ
30อ๋อมันคือพ่อแล้วเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
9 2 18
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
9 27
พอบ่
เก้า
หรือบ่พอ
สิบ
ของเจ้าสาวไว้บ่ดิ สี่ห้าหกจะไว้
20ใบ
20ใบเขาให้เจ้าบ่เจ้าไปตั้งแต่18ใบ
ซุมเจ้าจ่ายอิหยังกันเนี่ยตอนนี้
18ใบ
มันเกิน
ซุมเจ้าจ่ายอิหยังกัน
40บอกกำลังที่ใจตามเอวแล้ว
ตำเอียวเก้าใบ ตำสองเจ้าเอาไปนะตำสองกับตำเอียว
เราอันเอาเหรอ
เอาเลยอิหยัง
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ ทางการเอาคืนมาต่ำ
อ๋อ
ก็เมื่อกี้
สอง
แอะ
ก็ยังบอกว่ามีต่ำสองกับต่ำสาม
เอาเลยเออให้เอาคืน
ตำเอียวนี่เก้าใบ
เอาคืนมาให้เงิน
จ่ายกันจังไดเดี๋ยวนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 อ่ะ
ข้อยก็งงนำซุมเจ้าอยู่ จ่าย 27,000น่ะจบ
9 3 27โอเค แล้วเจียแล้วเตียนเสียหกมาให้คืนน่ะนะ
เที่ยวก็เคลียร์กันต่างหาก
เคลียร์แล้ว
เอาเบิ่ง
พี่เต็มตัวในตานี่คนงงเขาก็เอาเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 5 3 2
11ไฮโลหกใบหกสี่เอียว
เต็งต่ำ
อืม
มา532เหลือ532ใส่สองต่ำ
อืม เอาแต่โซนไหน
หนึ่งใบ
11เอาบ่11ก็เอาบ่
อันนี้บ่ได้เอา
ห้าสามสอง ตัวนี้ไป
ตัวนี้ไป
โซนมาเนียนบ่ อ่ะเปิด
สี่สามเอี่ยว
อืม เด็กสี่
532 สองต่ำบ่มีเด้อ532
สี่เอียวกับเต็งสี่เจ๊
เต็งสี่ไว้คือเก่า
532สองต่ำบ่มี
เออ
เต็งสี่เอาอยู่
ไม่ถูกเลยเลย
เต็งหกเอามาเต็งต่ำ
เต็งหก กิน กิน
เดี๋ยว
ถ้า532ก็มาสองต่ำมันบ่เหลือดอกมันบ่ถูกจักอันเจ้าเข้าใจว่านี่ตอนนี้
เก็บบใส่สามตำ
มันบ่ถูกจักอัน
แล้วก็มันเหลือแล้วก็มันใส่สาม
เดี๋ยวเต็งสี่เต็งต่ำ
เต็งสี่นี่แหละเดี๋ยวเข้าใจ1 2 3 4 5 6
เต็งสี่แล้วก็เอามาเต็งต่ำ
7 8 9 10 เอาก็คือเก่านี่ล่ะผู้ใดได้ก็เอาไอ้1
อ๋อ
2 3 4 5 6
เดี๋ยวจะสี่
7 8 9 10นี่เต็งสี่ผู้ใดเต็งเนี่ย
สี่เอียว
หกใบบ่
ไปเต็ง
ได้ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาไป
จ้าสี่สามเอียวออกงามเนาะ
เวลาเล่นมันก็ไม่ออก
อืมพอลาเล่นก็ไม่ออก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เต็งไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป
เท่าไหร่ละเจ๊สามหมื่น
สามหนึ่งหนึ่งสามสี่ห้าหก
ขอบคุณจ้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8
ขาดทุน2,000
9 10ไป สงสัยใจเจ๊สิเอาเบิดเด้อนี่
อืม
เจ๊เอาเบิดละโซน
เอาเบิดเนี่ย
อืม
นี่จะได้เอาเบิด
หกสี่เอียว
หกสี่เอี่ยวเอามาพี่ ใส่สองต่ำ เอามาเตะต่ำ
เต็งต่ำ
เดือนเอามาผ่าปาก
โอเคเอาเปิดมาเนี่ย
เดี๋ยวนะเจ๊
เปิดไหม
โอ้ยหัวโคก
สี
สี่
่
หกเอียวเอียว
หกแล้วหก
เกียบ เจ๊เฮ้ยแต่เจ๊
หกสี่เอาติ
ยังว่า
เออหกสี่เอียว20 ใบ
ยังว่าแล้วเจสิเอาเบิดยังวะ
เอาไป
โอ้ย
เดี๋ยวค่อย
เกือบเป็นหกสี่เอียว
เอิ้นหาเหี่ยวติ
อืม กันหกสี่เอียวบาเงาได้20ใบ
สินับให้เด้อ หกสี่
หกใบ
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสาม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งหกสิบใบ
สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
20ใบแล้วเนี่ยเต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสี่เอา
20ใบบ่
หกสูงหนึ่งสองสาม
40,000บ่
หนึ่งสอง
สี่
อย่า
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ11 12 13
หกศูนย์ 10ใบ
ว่าจะแยกเห็นลงนี้แล้วก็เลยไม่แยกเลย
15 16 17 18 19 10เต็งหกจักปึก
เต็งหก20,000
20,000มันสองดอกอะกล่องละ 30,000
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้อะไรเนี่ย
กองละ 30,000
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เองหก
เต็งหก
จ้า
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เต็งหก หกสูง
10ใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หกสี่
หกใบ
สองสามสี่ห้าหก สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
แล้ว
หกสี่เอาจ่ายกันแล้วบ่
ได้แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
นี่อย่างวะนี่ โอ้หาซีเอียวซะเนาะ
สองสามสี่ห้า
มันได้ออกหาซีสองอีเลียใช่ไหม
แปดเก้าสิบ
เห็นหาซีเอียวได้นี่
มีดอก ตาน ตัน ที่มาตัวเก่า หกสี่สาม หกหก
หาอย่าง
หาซีเอียวจ้ะ
หาสี่เอียว จักไป
เก้าไป
ที่มาหกหกเอียว หกเป็นหลักอ่ะ หกสี่เอียวตานี่มาเสียดายแน่นอนเจ้า
มาเด้อเจ๊
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14
เสียดายแน่นอน แต่ว่าหกมาแน่นอนตัวหนึ่ง งัดหก
เอามาในหกห้าสอง
อันไหน
หกซีเอียวน่ะบ่
ไป
จะเคยออกน้ำกลนข่อยดีดีเนาะ
มา
เอาหรือไม่เอา
เอาแล้วมันจะมาหกคันมันมาสองเม็ดเจ้าก็เบิดสิทธิ์
20
แต่หกมาแน่ <coughs>
มา
นิ่งยัง
เนี่ย
เปิด
ยัง
ยัง
5 4 3 5 2ใบ
อืม
ต้องสี่บ่
สบายใจแล้วบัดนี้
ห้ามา
อะไรอย่างดีจำไม่ได้ยัง
บ่มีคนลงหก
อืมไม่ได้
หกจักเม็ดทันน่ะ
หกห้าเอี่ยว
นั่นโตแตก
ห้าสี่เอียว เจเอาไป20ใบ
กินเบิด
ได้แต่เต็งห้า
5 4เอียว
บอกว่าสบายใจ บ่มีคนลงหก
20ใบ
จ้ะ หากับเอียวมาแล้วเชียวมาแล้วเชียว สีไม่อุดมาให้แน่
ไม่กลัวห้ากับเอียวมาเพราะว่าเขย่ามาหกอยู่แล้ว
เดี๋ยวยังไงก็ลงห้าสี่เอียว
3 4 5 6 7
นะ
คันซีมานี่ก็
8 9 10เอา5 4เอียว 1 2 3 4ยังอีก
ขอบคุณจ้า
เต็งห้า
5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10บ่ได้บ่
เดี๋ยว
หมดแล้ว
อ่ะฟัง
โอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้เย็นว่ะน้ำเย็นเย็นเย็น
10 11 12 13 14 15 18 19
หกหกหกห้าสามประมาณนี้แหละกัน สบายใจแล้วคนลงต่ำ กินกลมๆแน่เต็งหาอันตราย
อืม
เอาไหม แน่
นี่นะทีนี้
อืมอืม
เอาหมดเอาหมดนี่แหละ
อืม
3 4 5 6 3 4 5แล้วก็6 5 3ที่เหลือใส่5 สูง
สามสี่ห้าแม่นเต็มเลย
3 4 5ตัวนะ
อืม
อันนี้6 5 3
653โอเค กันเรือ653ไปใส่
5สูง
ใส่หาสูง
ห้าสูง
อืม
ออกมาไหม
บอกว่า
ออกมาเดี๋ยวนี้ตายสิ
สามสาม
เรียบร้อยสามกับเดียว
ตึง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 
ได้แต่เต็งต่ำ
เรียบร้อย เจ๊
ได้แต่เต็งต่ำ
10ใบ ตามสามอีก10ใบ
กิน
3 4 5 10
เต็ง30ใบ
เต็งต่ำ10ใบ
โอ้ยก็ไปอย่างนี้แล้วสิเนาะ
เอาแม่ว่าจะ
ฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อนเจ๊บอก
นับเรียบร้อยแล้วว่าเคลียร์เรียบร้อยมั้เอาเคลียร์เอาเลยเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11แสนเอ็ดมันหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ผู้ใดเต็งสาม
เพื่อน
เก้าสิบ
สามสองเมตร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ๋อแสนสอง
สามสองเมตรเด้
สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตามตาม
สามต่ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรื่องสามแล้วเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยกันนึกว่าสิมาพอสามอีหลี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ข่อยได้มาสักดาบใส่อะเชียงเชียงอยู่
เอียงอะไรเจ๊
แล้วมีสองต่ำ
สองตำ
สองตำอยู่ไสบ่มีสองตำยังออก
ตำเอียว
เดี๋ยวตามเดียวสิไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
สามสามเอียว
เอียงนะ
มีอะไร
เบิด
เอียงน่ะ
เต็งต่ำ
ของข่อย
อืมเหลือเต็งสาม
เต็งสามสองเมตรเจ้าไปเต็งหาเบิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
อือฮึ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ๊บอกฝากไว้ก่อนอ๋อ30,000 ครบแล้ว
ครบแล้ว
กำลัง
ฝากไว้ก่อนมา เอาเว้ย
เดี๋ยวก็เจอ
เอามาดิ ฝากไว้ก่อนมาสัตว์เจียมาเอาเอาได้เย่
ใส่จักใบ20ใบ
เออ นี่วะใช้ได้50,000พุ่นเอาไง ฉันมาหาสามกับเอียวอีกซะละ
โอ้ย ไปยังไงสิวะ
อ่า
หาซีเอียวอีกแล้ว
สี่ห้าหกดีจ้ะ
เอา10ใบเนี่ยแหละ เอานั่นเอาไว้สิบเท่าไหร่วะมันจะของหนึ่งสอง แปดเก้า 15
15
10ใบเอามา10ใบอันนี้ของเจ๊อะไรก่อน20ใบบ่
20ใบ
เอาเอารถให้มันเบิด
ตาเบียดดิ
อืม
643
643
543
ฮะ อีโต้ดิ เฮ้ย อันนี้สามสี่หาพี่
สามสี่ห้า
หาซีส
เออ
โอ้ข่อยก็บ่เจ้าก็บ่ให้ข่อยงงนำ
อีแม่สั่น
อันนี้หาซีเอียว
อันนั้นหาสี่เอียวนั่น
เออนั่นแหละ
เจ้าบ่สลับข่อยก็งงนำเจ้า
มันจะอยู่ในนี้แหละ เขาน่ะเปลี่ยนใจหลุดงาน นั่น
สามสี่ห้าอีหลี
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าหาสี่สามอีหลี
543
ข่อยก็งงนำเพิ่น
โอ้มีหกสูงโอ้ยดีใจ
หรือไม่มีอะไรเลยนี่ออก
กิน กิน
ตรงกลาง
กินอันนี้อิหยังก่อน
653
ฮะ
653
บ่แม่น
653 345
ห้าสาม
สี่ห้า
456
653บ่
แมนอันนี้ของเราบดอ่ะ อ่ะเริ่มหมดแล้วเนาะ
อืม
อย่างละสาว
รวมเลยรวมเลย
ตัวนี้จังไง สาว
เรา
เดี๋ยวนับรวมเลย
15
นี่เนาะนี่เนาะของเก็บเบิดเนาะ
เอาสามสี่หามันออกเต็ม
มันตรงเต็มได้เลย
โอ้เท่าไหร่นี่
15 ใบ
นี่ตรง 15ใบ 15หรือ15
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่ฝากไว้ก่อน
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า 15,000เดี๋ยวนับตัวนี้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม 40,000
อี
สิบสิบเอ็ด
543
หยังมันไม่หกว่ะ
สิบสอง สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้า
รอด สาม
39,000
39,000ตัวนี้75,000
สี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบแสน แสนกับอีก9,000
114,000
เอาเอียง
อันนี้เท่าไหร่
คอยนับรวมเบิดแล้วนี่ตอนนี้
19
นี่39,000นี่เบิ่งเจ้าอย่านับส่วนคอยนับเลย49,000 59,000 69,000 79,000 89,000 99,000แสนกับอีก9,000เนี่ย
จริง
114,000ถูกต้องบ่อืม
แล้วก็บอกถึงอยู่เรื่องละเจก็ได้
119,000 เท่าไหร่
หนึ่งสอง อุ้ย
แต่ 14,000
แต่ 14,000
114,000
114,000
เออ
เจไป4,000 ก่อน
หนึ่งสองสามสี่นี่เอาสี่ไปก่อนนี่
แต่อันนี้เมียบ้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แต่ท่านเมื่อเอามาพื้น
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เมียไม่ได้เสียไปเยอะแล้ว
อันนี้เอาไป
เสียมาตั้งหลายเปิด
ดีอีกแสนหนึ่งนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
543
หนึ่งสอง
บอกหาอยู่ใส่บองหา 43
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
9 4 5 5 4
เออ
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
3 โอ้รอดเนาะ
เอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
4 5 6 ก็ได้หลายของ
เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
เอออันนี้
หกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
มานั่งดูเขาได้เงินแสนกันด้วยนี่
80 81 82 83 84 85 86 7 88 89 90เอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเจ็ด
ไปซื้อทองมา
ได้
เก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งแสน
ทองที่หายไปไป
ไป
ได้ 3 บาทมัน
ซื้อนะ
อันนี้เท่าไหร่
เออ
20 ใบจ้ะ
ว่าหาย
มันขึ้นไปทั้งโลกที่ทองก็ได้
ขึ้นมาขึ้นแข่งกันกับน้ำมัน
ลง500ก็ว่าลงแล้ว
อืม เนี่ยคือลง500ยังไม่ได้มาขึ้น900
ไป
โอเค